แฉกลโกงที่ดินที่คุณควรระวังถ้าไม่อยากเสียเงินฟรี 1. คนขายกับคนในโฉนดไม่ใช่คนเดียวกัน คือการเอาโฉนดคนอื่นมาหลอกขายเพื่อหลอกเอาเงินมัดจำนะครับ ถ้าคุณกำลังจะวางเงินจองเพื่อซื้อที่ดินสักที่หนึ่งก่อนวางเงินมัดจำนะครับคุณควรที่จะไปกรมที่ดินเพื่อขอคัดโฉนดเพื่อดูว่าโฉนดปัจจุบันเนี่ยชื่อเจ้าของโฉนดปัจจุบันกับชื่อคนที่มาขายเราเนี่ยเป็นคนเดียวกันไหมถ้าเกิดเป็นคนละคนนะครับอย่าวางเงินจองและรีบหนีไปให้ไกลครับนอกจากว่าเจ้าของที่ดินนะครับมีการมอบอำนาจให้คนอื่นเนี่ยมาทำสัญญาแทนหรือไปโอนแทนคุณจะต้องแนบใบมอบอำนาจแนบกับสัญญาจะซื้อจะขายด้วยครับ 2. โฉนดเก่าไม่อัปเดตเจ้าของที่บางคนนะครับได้ขายที่ตัวเองไปแล้วแต่ก่อนที่จะขายที่ไปนะครับได้ไปแจ้งโฉนดหายแล้วขอทำโฉนดใหม่ขึ้นมาทั้งๆที่จริงๆโฉนดไม่ได้หายฉะนั้นเจ้าของนะครับจะมีโฉนด2ใบหลังจากที่ขายที่ดินให้กับลูกค้าไปแล้วนะครับด้วยโฉนดใบใหม่ที่เพิ่งไปออกมาเนี่ยก็เอาโฉนดใบเก่าที่ยังมีชื่อตัวเองเป็นเจ้าของที่ดินในปัจจุบันอยู่มาหลอกขายให้กับคนที่สนใจคนอื่นเพื่อหลอกเอาเงินมาจำเช่นเดียวกันนะครับอย่าเพิ่งวางเงินจองให้ไปที่กรมที่ดินเพื่อไปขอคัดโฉนดว่าชื่อเจ้าของปัจจุบันในที่ดินผืนนี้ที่เราจะซื้อเนี่ยเป็นชื่อเดียวกับคนที่เราจะทำสัญญาด้วยหรือเปล่าถ้าไม่ใช่หนีไปให้ไกลครับ 3. ถูกหลอกให้เชื่อว่าเลื่อนวันโอนไม่ว่าเจ้าของนะครับจะดูไร้พิษสงหรือว่าดูน่าสงสารเพียงใดนะครับอย่าเพิ่งเชื่อถ้าเกิดเขาขอให้มีการเลื่อนวันโอนโดยที่ยังไม่ได้เซ็นในสัญญาจะซื้อจะขายหรือทำสัญญาแนบท้ายเอาไว้นะครับเพราะว่าเจ้าของบางคนเนี่ยอาจหลอกให้เชื่อว่ามีการเลื่อนวันโอนแต่ตัวเองนะครับไปที่กรมที่ดินในวันโอนตามที่กำหนดในสัญญาเพื่อแสดงให้เห็นว่าตัวผู้ซื้อเนี่ยไม่ได้ไปใช้ข้ออ้างนี้ในการยกเลิกสัญญาและริบเงินมัดจำครับและนี่ก็คือเทคนิคป้องกันกลโกงถ้าไม่อยากเสียเงินฟรีครับดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดหัวใจคอมเมนต์ save แชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ